สวัสดีครับ ผมอนิพัทย์ ศรีรุ่งธรรมนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดของบริษัท ออโรร่า ดีไซน์ จำกัดมหาชนครับ วันนี้เนี่ยมี เรื่องมาชี้แจงนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีกลุ่มคนเนาะเอาชื่อเอาภาพเอาโลโก้บริษัทนะครับ รวมถึงรูปภาพของผู้บริหารต่างๆเนี่ยไปแอบอ้างผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ อีกทั้งยังชักชวนหลอกลวงผู้คนเนี่ยให้มาลงทุน ซึ่งทั้งหมดนี้ทางบริษัทขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ทางบริษัทไม่มีนโยบายที่จะรวบรวมหรือว่าชักชวนให้ผู้คนมาลงทุนผ่านทางบริษัทเองเนี่ยเลย บริษัทเนี่ยทำธุรกรรมเพียงแค่การซื้อขายทรัพย์สินทองรูปพรรณเครื่องประดับของมีค่าทั่วไปตามปกติเท่านั้น หลังจากที่มีคนแอบอ้างเนี่ยก็มีผู้ที่โดนหลอกลวงแล้วกันเนาะหรือว่าผู้ที่ ประสบปัญหาเนี่ยนะครับ แจ้งเข้ามาผ่านทางบริษัทหลายราย ทางบริษัทขอย้ำว่าบริษัทไม่มีความนิ่งนอนใจ เราได้ออก action ไปหลายอย่างนะครับ อย่างแรกคือเราออกประกาศเนาะผ่านช่องทางของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook เว็บไซต์หรือ LINE ก็ตาม ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทยกระดับมาตรการเพิ่มขึ้น คือนอกจากช่วยลูกค้าแจ้งความแล้วยังช่วยรวบรวมเนาะเป็นศูนย์รวบรวม หากลูกค้าท่านใด หรือผู้หลงเชื่อท่านใดเนี่ยคิดว่ามีโอกาสโดนหลอกลวงแล้วนะครับ สามารถแจ้งมาที่ทีมทนายของทางบริษัทได้เลย ทางบริษัทเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็จะเตรียมตัวช่วยกันรวบรวมเคสเพื่อฟ้องร่วมกัน ทางบริษัทจะไม่ปล่อยผ่านคดีเหล่านี้เป็นอันขาด แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้หลอกลวงนะครับ ผู้ไม่ประสงค์ดีของบริษัทเนี่ยจนถึงที่สุด สุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยทุกความเชื่อมั่นของลูกค้าเนาะแล้วก็ทุก partner ของ Aurora เลย ทางบริษัทจะตั้งใจมุ่งมั่นทำงานให้เหมือนเดิม เราจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทางบริษัท ไม่รับลงทุนให้ใคร และทุกธุรกรรมกับบริษัทเนี่ยจะต้องผ่านบัญชีของบริษัท ออโรร่า ดีไซน์ จำกัดมหาชนเท่านั้น ไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งแอบอ้างว่าทำผ่านเป็นนายหน้าหรือเป็นอะไรก็ตาม เพื่อที่จะไม่เกิดการฉ้อโกงแล้วก็หลอกลวงอีกนะครับ ทางบริษัทเนี่ย จัดตั้งทีมทนายเพิ่มเติมแล้ว หากใครต้องการความช่วยเหลือมีปัญหานะครับ สามารถติดต่อทีมทนายของเราได้เลย นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่าง วันนี้เนื้อหาใจความทั้งหมดมีเท่านี้ ขอบคุณมากครับ